ดูปัญหาคอร์รัปชันนะคะซึ่งบ้านเรานั้นต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่อย่างรากลึกมานานแล้วก็เป็นปัญหาที่ปะทุรุนแรงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมีข้อมูลจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันพบค่ะว่าสาเหตุของการคอร์รัปชันในบ้านเรานั้นเกิดจากการที่นักการเมืองร่วมมือกับข้าราชการแล้วก็นักธุรกิจนั่นเองนะคะล่าสุดก็พบนะคะว่าประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยทำให้กลายเป็นปัญหาที่รุนแรงมากขึ้นข้อมูลดังกล่าวก็ถูกเปิดเผยในเวทีเสวนาเรื่องการปฏิรูปอย่างไรแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันที่สถาบันอุดมศึกษาในเครือข่ายเพื่อพัฒนาอุดมศึกษาภาคกลางตอนบนจัดขึ้นค่ะซึ่งข้อมูลก็ระบุนะคะว่าข้าราชการกว่า30%ทุจริตกรณีการจัดซื้อจัดจ้างแต่งตั้งพวกพ้องแล้วก็มีข้าราชการ50%เป็นข้าราชการสีเทาก็คือเป็นคนที่พร้อมจะโอนเอียงตามอำนาจที่มากกว่าส่วนข้าราชการที่ซื่อสัตย์หรือว่าข้าราชการสีขาวมีเพียง20%เท่านั้นค่ะ ขณะที่ภาคเอกชนพบนะคะว่าบริษัทส่วนใหญ่เกิดจากการคอร์รัปชันภายในองค์กร โดยที่พนักงานกว่า80%มีส่วนรู้เห็นนะคะโดยจะเริ่มคอร์รัปชันเมื่ออายุงานประมาณ 3-5 ปีสาเหตุมาจากต้องการมีโอกาสเหนือคนอื่นต้องการสร้างความมั่งคั่งแล้วก็การเข้าสู่อำนาจนั่นเองค่ะ เวทีดังกล่าวก็มีนายกล้านรงค์จันทิกนะคะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นนะคะว่าปัญหาคอร์รัปชันเกิดจากกิเลสคนโกงได้ประโยชน์แต่ว่าประเทศชาติสูญเสียทุกภาคส่วนต้องตระหนักกันเพื่อร่วมกันแก้ปัญหานี้โดยจะต้องเริ่มตั้งแต่สถาบันการศึกษาไปจนถึงข้าราชการระดับสูงโดยจะขอให้นักศึกษานั้นเป็นกลไกสำคัญค่ะในการที่จะมีส่วนร่วมในการป้องกันการคอร์รัปชันในสังคม